วันนี้นะคะเราเอา Honda HRV นะคะ หนึ่งจุดแปด อี แอล ปี สองพันสิบเก้า นะคะ มารีวิวกัน อ่า คันนี้นะคะจะเป็นรุ่นของปี สองพันสิบเก้า แล้วนะคะ นี่ภายในจะเป็นสี two-tone แบบนี้ จัดโปรโมชั่นกันเลยนะคะ ราคาอยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราเอา Honda HRV นะคะ หนึ่งจุดแปด อี แอล ปี สองพันสิบเก้า นะคะ มารีวิวกันมาจัดโปรโมชั่นลดราคาโค้งสุดท้ายก่อนสิ้นปีรับรองนะคะ สวยๆแบบนี้นะคะ ไปไวแน่นอนนะคะ คันนี้นะคะด้านหน้านะคะจะเป็นโฉมของปี สองพันสิบเก้า นะคะ มีไฟตัดหมอกนะคะ ด้านล่างนะคะ ยางด้านข้างนะคะ กับล้อแม็กนะคะ ล้อแม็กอันนี้คือเดิมนะคะ มาจากโรงงานเลยนะคะ ยางนะคะจะเป็นยางมิชลินนะคะ ทั้งสี่เส้นนะคะ แล้วก็เป็นยางปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ ด้านข้างนะคะ กระจกกระจกมองข้างนะคะ จะมีไฟเลี้ยวนะคะ ส่วนด้านซ้ายนะคะ กระจกมองข้างนะคะ จะมีกล้องนะคะจะมีกล้องข้างนะคะ แล้วก็กุญแจนะคะ เป็นแบบ keyless แบบนี้ อ่า เปิดปิดแบบนี้เลยนะคะ กดตรงนี้ได้นะคะ คันนี้นะคะ ติดกันสาดมาแล้วรอบคันนะคะ ฟิล์มกรองแสงนะคะ ดูได้เลยนะคะ ติดมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ เสาอากาศด้านบนเป็นแบบครีบฉลามนะคะ เพราะฉะนั้นนะใครที่สนใจคันนี้นะคะ แล้วก็เอารับรถคันนี้ไปใช้งานนะคะ ไม่ต้องทำอะไรเลยนะคะ เติมน้ำมันอย่างเดียวนะคะ วิ่งได้ยาวๆเลย อ่า แล้วก็ด้านหลังนะคะ นี่มีกล้องมองหลังนะคะ ตัวนี้หนึ่งตัวนะคะ ฝาท้ายเราจะดูด้านหลังกันได้เลยนะคะ ด้านหลังนะคะ นี่จะเป็นเบาะหนังด้านหลัง อ่า ด้านหน้านะคะ เบาะหนังสีดำนะคะ แล้วก็นี่มีฐานรองแบบนี้ มีฐานรองแบบนี้นะ แล้วก็ด้านล่าง อ่า จะเป็นที่เก็บของแบบนี้ อ่า จะมีเครื่องมือนะคะ ส่วนด้านล่างสุดเนี่ยจะเป็นยางอะไหล่แบบนี้ต้องบอกเลยนะคะ คันนี้นะคะ ใครได้รถคันนี้ไปใช้งานนะคะ เติมน้ำมันอย่างเดียว เพราะว่าก่อนออกรถนะคะ เรามีบริการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องบวกไส้กรอง แล้วก็เช็ครายละเอียดนะคะ และไม่ว่าจะเป็นระบบเครื่องยนต์ระบบเกียร์นะคะ ให้ลูกค้าแล้วนะคะ รับรถไปเที่ยวปีใหม่ได้เลย อ่า เดี๋ยวเราไปดูภายในกันดีกว่าค่ะ ภายในนะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านหน้ากันก่อนเลยนะคะ อ่า คันนี้นะคะจะเป็นรุ่นของปี สองพันสิบเก้า แล้วนะคะ นี่ภายในจะเป็นสี two-tone แบบนี้ นะคะ จะเป็นสีขาวสลับสีดำแบบนี้นะคะ ภายใน คันนี้นะคะเบาะคนนั่งนะคะ ปรับไฟฟ้านะคะ เดินหน้าถอยหลังปรับขึ้นลงนะคะ อ่า แปดทิศทางเลยนะคะ พวงมาลัยนะคะ จะเป็นพวงมาลัย multifunction นี่ดูนะ multifunction แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็จะมี cruise control ทางด้านนี้นะคะ มี paddle shift นะตรงนี้ อ่า ปุ่มสตาร์ทจะอยู่ทางด้านซ้ายมือนะคะ เหยียบเบรกแล้วสตาร์ทได้เลยนะคะ พวงมาลัยหนังนะคะ ตัวนี้ อ่า รับสายวางสายโทรศัพท์ได้ตรงนี้ด้วย นะคะ สะดวกสบายมากนะคะ เหมาะสำหรับการใช้งานในเมืองนะคะ หรือว่าเหมาะสำหรับการเดินทางไกลอย่างมากๆเลย อ่า แล้วก็รถปี สองพันสิบเก้า นะคะสำหรับเลขไมล์นะคะ รถปี สองพันสิบเก้า นะคะ เลขไมล์นะคะ อยู่ที่ หกหมื่น ห้าพันห้าร้อยเจ็ดสิบหก กิโลนะคะ แล้วก็นี่ ด้านคอนโซลนะคะ คอนโซลนะคะ เรียบหรูดูดีนะคะ ดูแพงมากนะคะ ตัวนี้นี่ไม่มีร่องรอยของการใช้งานหนักเลยนะคะ ภายในคันนี้นะคะ ดูรอบๆดูรอบๆภายในตัวนี้นะคะ ดูดูใหม่ดูสะอาดนะคะ ดูไม่มีร่องรอยของการใช้งานหนักแน่นอนนะคะ แล้วก็นี่มีแอร์แบ็กตรงนี้นะคะ แล้วก็ดีไซน์ของ เอช อาร์ วี นี่นั่งมีแอร์ตรงนี้นะคะ คนนั่งหน้าสบายแน่นอน จอเดิมนะคะ จอเดิมจากโรงงานนะคะอ่าแอร์ดิจิตอลเดิมจากโรงงานนะคะ ต้องบอกเลยว่า Honda เอช อาร์ วี คันนี้นะคะ ได้เดิมจากโรงงานทุกจุดนะคะ เบรกมือไฟฟ้าแล้วนะคะคันนี้แล้วก็นี่ ที่วางแก้วนะคะ คันนี้นะคะติดกล้องหน้ารถนี่แถมกันไปให้เลยนะคะ หนึ่งตัวกล้องหน้ารถติดมาแล้วนะคะ ไฟด้านบนเรียบร้อยนะคะ ติดแล้ว กระจกคู่หน้านะคะ เป็นแบบออโต้นะคะ ขึ้นลงออโต้ แล้วก็เรื่องระบบความปลอดภัยนะคะแอร์แบ็กมีให้รอบคันนะคะ นี่แล้วก็ดูได้เลยนะคะ ฟิล์มนะคะเป็นแบบ สาม เอ็ม ด้านหลังนะคะ เรามาดูด้านหลังกันอ่าดูที่เปิดที่เปิดจะอยู่ตรงนี้นะคะ เอช อาร์ วี ด้านในนะคะก็จะเป็นเบาะหนังนะคะ แล้วก็ สามารถพับได้นะคะ สามารถพับได้แบบนี้อ่า พับเรียบลงไปได้เลยนะคะ จะแบ่งเป็นแบบ สี่สิบ หกสิบ นะคะ พับเรียบไปได้เลย อ่าแล้วก็ด้านหลังนี่ตรงนี้มีที่วางแก้ว อ่าตรงนี้ก็จะเป็นเบาะกลางนะคะ มีไฟด้านหลังแบบนี้ แล้วก็มีนี่ที่วางของในนี้ด้วยค่ะ ค่ะ แล้วก็แน่นอนโค้งสุดท้ายก่อนถึงปีใหม่นะคะ คันนี้นะคะ Honda เอช อาร์ วี นะคะ หนึ่งจุดแปด อี แอล นะคะ ปี สองพันสิบเก้า จัดโปรโมชั่นกันเลยนะคะ ราคาอยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทนะคะ ห้าแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทนะคะ ใครที่สนใจนะคะ ติดต่อปั๊มโดยตรงตามเบอร์ที่ขึ้นมาให้ได้เลยนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ จัดไฟแนนซ์นะคะ เรามีบริการจัดไฟแนนซ์นอกสถานที่นะคะ ดอกเบี้ยนะคะ เริ่มต้นเพียง สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเท่านั้นเองนะคะ ใครที่สนใจนะคะ ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ เรามีโปรโมชั่นและก็บริการดีๆอีกมากมายนะคะ แล้วก็พิเศษเลยใครที่มารับรถที่ศูนย์รวมรถยนต์ สิบเอ็ด สิบสอง ออโต้นะคะ ของเรานะคะ มีเติมน้ำมันเต็มถังให้ลูกค้าด้วยสำหรับวันนี้เดี๋ยวลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ